มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขตำลาวของแม่ระยองนะคะ แม่ระยองเพิ่นบอกว่าสูตรของเพิ่นเข้ามาสองงวดแล้วนะคะ งวดล่าสุดนี่เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้เพิ่นอดบ่ได้ที่จะอยากมาแบ่งปัน เอฟ ซี เป็นเลขสูตรนะคะให้มาแล้วบ่นำซ้ำเลขฝันก็ตรงกันกับเลขสูตรนะคะ ฝันว่าเลขออกนะคะ เป็นเลขสองตัวหางเดียวนะคะ จะเป็น แม่หวัดดีค่ะ
ค่ะ
แม่แนวทางของแม่ตำลาวนี่เข้ามาจักงวดแล้วค่ะ
เข้าสองงวดเรียงกันล่ะค่ะ ติดกัน
เข้าสองงวดซ้อนเอ่อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่เข้าบนหรือเข้าล่าง
ค่ะ งวด งวดวันที่สิบเก้านั่นเข้าแปดเก้าตรงตรง คือเข้าบนค่ะ
อ๋อเข้าแปดเก้าค่ะ
ค่ะ งวดวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ เข้าเก้าหกล่าง แล้วก็แปดห้าบนค่ะ เข้าบนล่างค่ะ
อ๋อ เข้าเก้า
เข้า
เก้าหก
เก้าหกล่างตรงตรงกับแปดห้าค่ะ
แล้วก็ แล้วก็เข้าแปดห้าอ๋อ
บนก็ตรงตรงค่ะ
งวดล่าสุดเข้าบนเข้าล่างเลย
ค่ะ เข้าบนเข้าล่าง มันจะสลับกันอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ
อืม
ลาง ลางงวดก็เข้าบน ลางงวดก็เข้าล่าง ลางงวดเข้าทั้งบนทั้งล่าง
แต่ว่า
แต่ว่าเลขตามที่แม่เฮ็ดนี่ มันสิเป็นชุดสิบสองหาง
โอ้เลข
บางงวดก็ได้สิบสองหาง บางงวดก็ได้แปดหาง
ค่ะ
บางงวดก็ได้หกหาง บางงวดก็ได้สี่หาง แล้วแต่สิตัดได้แต่ละงวด
มันเป็นเลขหลายโต แต่ว่ามันจำเป็นต้องกลับบ่ค่ะแม่
ส่วนมาก ส่วนมากมันก็ แต่ตามที่จริงก็ ก็ให้กลับล่ะ แต่ว่าส่วนมากมันหั้นออกตัวตรงอยู่
อืม ออกตัวตรง
อ่า แต่ว่าก็ ก็คือว่าเนาะ ก็จักสิว่าจั่งใด มันก็ ส่วนมากมันก็ออกตัวตรงอะ แต่ลางเทื่อมันหั้นกลับจั่งซั้นนะแต่ว่าที่แน่แน่
ค่ะ อ๋อ บางครั้งก็ออก บางครั้งก็ออกตัวกลับ
แม่น
แต่ว่าเราก็เน้นตัวตรงแม่นบ่ค่ะแม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วว่างวดนี้แม่เฮ็ดได้จักคู่
งวดนี้ งวดนี้ได้แปดคู่
อ๋อ งวดนี้แปดคู่เลขแปดคู่นี่ให้ซื้อบนล่างแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ ให้ซื้อบนล่าง
แล้วมันมีเลขสามตัวบ่
บ่ค่ะ บ่มีสามตัวแม่เฮ็ดแต่สองตัว
อ๋อ อ๋อบ่มีสามตัว เอาเอานนทิยาพร้อมแล้วค่ะแม่
ค่ะ วิ่งสามกับแปดค่ะ
วิ่งสามกับแปด สามกับแปดนี่วิ่งบนล่างหรือจั่งใด
บนล่างค่ะ
บนล่าง
จับคู่สามศูนย์
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
จับคู่สามศูนย์
สามสอง
สามสอง
สามสี่
สามสี่
สามเจ็ด
สามเจ็ด
แปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดสอง
แปดสอง
แปดสี่
แปดสี่
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด มีแปดคู่
ค่ะ
สามศูนย์สามสองสามสี่สามเจ็ดแปดศูนย์แปดสองแปดสี่แปดเจ็ดตรงกันบ่ค่ะแม่
ตรงค่ะ
เน้นชุดใด
เน้นเน้นนี่มีสามหลักสามนี่คือสามสามสองกับสามเจ็ดค่ะ
หลักสามเน้นสามสองกับสามเจ็ด
หลักหลักแปดนี่เน้นแปดสี่กับแปดศูนย์ค่ะ
ไป ไปกลับบนล่าง เดี๋ยวเด้อค่ะ
ถ้าแม่นถ้าแม่นว่าแม่ฝันคิ้วเนาะเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าเขาบอกว่าเลขออกแปดศูนย์
อันส่วนมากแม่ฝันนี่มันเกี่ยวกับเลขลาวหรือเลขไทยค่ะ
แม่ก็ซื้อแต่ทะแต่ลาวพี้แหล้วไปลางลางเทื่อลางเทื่อฝันนี่เพิ่นจะบอกไว้ว่าลาวเด้อถ้าถ้าเพิ่นบอกว่าลาวมันก็เป็นลาวถ้าบอกว่าเป็นไทยมันก็เป็นไทยนะตามที่แม่เคยฝันเดะ
อืม อืม ค่ะ
เมื่อคืนนี่เพิ่นก็บอก แม่คิดว่าเป็นลาวหลายกว่าเพราะว่านั่งฟังอยู่เลขมันออกมีผู้เฒ่านั่งกันนำกันหลายๆคนเนาะฝันฝันขอนสิแจ้ง
อืม
บาดในความฝันเนี่ยคือจั่งแม่เนี่ยก็กำลังสิสิจดเลขนี่ล่ะจดเลขซื้อเลขอยู่นี่ล่ะบาดผู้หนึ่งล่ะว่า ผู้หนึ่งล่ะว่าซื้อซื้อตัวใดว่าซั้นแม่ก็ซื้ออยู่บาดซื้อแล้วเรียบร้อยแม่ก็เลยถามว่าออกแล้วบ่ออกออกแล้วติออกแล้วออกตัวใดเพิ่นว่าแปดศูนย์ว่าซั้นแม่ก็นั่งฟังคักๆนี่ล่ะถ้าแม่นแม่ฝันถ้าแม่นแม่ฝันคิ้วเดะ
ใน ในในความฝันเพิ่นบอกว่าเลขออกแปดศูนย์มันออกบนหรือล่าง
อันนั้นนี่แม่แม่จำบ่ได้จำได้แต่ว่าออกแปดศูนย์
อืม ถ้าแม่ฝันว่าเลขออกนี่มันออกตัวตรงหรือออกตัวกลับ
เที่ยวนั้นนั่นแต่แต่แต่ก็หลายๆงวดแต่เที่ยวเที่ยวหลายๆงวดนั้นมันออก มันก็ออกไปได้ทั้งบนทั้งล่าง มีชุดหนึ่งฝันสามตัวก็ออกสามตัวตรงตรง
ค่ะ อืม ฝันแสดงว่าแม่เป็นคนฝันแม่น แต่ว่าเลขสูตรนี่แม่เป็นคนคำนวณเองแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะคำนวณเองคือออกออกแล้วเฮ็ดได้เลย
อ่า คำนวณแต่เลขทะลาวบ่ค่ะ เลขไทยบ่ได้คำนวณบ่
เลขไทยงวดเมื่อกี้นี่ก็เข้าเข้าเจ็ดสองตรงตรง
อาแล้วเลขไทย
เลข
เลขไทยก็มีหลายคู่คือกันกับเลขลาวนี่บ่แม่
เลขไทยนี่มันสิมีแค่หกคู่
อืม
งวดละหกคู่ เลขวิ่งก็เข้าสองงวดเรียงกันแล้ว วิ่ง
อืม
งวดว่างหั้นก็ให้วิ่งสองกับสามแม่ก็บ่ได้ไปออกช่องใดดอกเพียงแค่แม่เฮ็ดเองซื้อเองแม่ก็ถูกเทื่อละสิบบาทซาวบาท
อื มก็ อืมซื้อ
สามสิบสี่สิบจั่งซั้นนะ
ซื้อเพราะเป็นสีสัน
แม่ก็เล่นของแม่ไป
จ้ะ ซื้อเพราะเป็นสีสัน
แม่น แม่ก็ได้แต่เบิ่งเบิ่งอยู่ เบิ่งแต่ละเจ้าแต่ละอาจารย์อยู่
<chuckles>
แม่ก็เบิ่ง
ค่ะว่า เปรียบเทียบกันแม่นบ่ค่ะ เบิ่งเปรียบเทียบ
แม่แม่ก็เบิ่งก็ก็ฟังเบิ่งอยู่ อั่น
อืม
ส่วนสูตรเจ้าของเฮ็ดนี่ แม่ก็เบิ่งของแม่อยู่จั่งซี้นะ แต่ว่าเพียงแค่ว่าแม่ก็บ่ทันได้โทรไส บ่ทันได้ออกช่อง ช่องใดเลยนั่นนะ แม่ก็ได้แต่ฟังเบิ่งซื่อซื่อ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะก็ลองเบิ่งเนาะแม่เนาะเพื่อเอ่อดวงสมพงษ์กันกับเอฟ
ค่ะ ลองลองเบิ่ง
ซี เพื่อเอฟ ซีโชคดีนำ
ลองเบิ่งสิเป็นจั่งใด แต่มันก็ มันเข้ามาสองงวดติด ลางเทื่อตามที่แม่เฮ็ดมาเนาะ
ค่ะ
มันเข้าเฮ็ดหกงวด มันก็มาเข้าสี่งวดพลาดสอง ลางเทื่อเข้าสี่
อืม
เฮ็ดสี่งวด เข้าสองพลาดสองจั่งซี้นะ มันสับไปสับมาจั่งซี้นะ
อืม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 มันก็บ่แน่เนาะ
จ้าจ้า
อ้าวขอบคุณแม่หลาย ๆ ที่ให้แนวทางนะคะ วันนี้ให้เอฟ
จ้า
ซี โชคดีแนวทางของแม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า จ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ระยองนะคะ แม่ระยองเพิ่นให้แนวทางตำลาวมานะคะ แนวทางของเพิ่นเพิ่นบอกว่ามันเข้าสองงวดซ้อนแล้ว บางครั้งมันก็เว้นนะคะ แต่ว่าสองงวดซ้อนนี้ งวดล่าสุดมันเข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เข้าโตตรงนะคะเพิ่นก็เลยอยากให้นนทิยาเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็พิจารณาเด้อค่ะ ถ้าเกิดว่าเลขหลายโตเฮาก็คัดเอาแต่ตัวเน้นนะคะ หรือเอ่อตัวเน้นเอา เอาสิบบาทโตโตบ่เน้นก็ห้าบาทนะคะ กันทุนคืนนะคะก็เป็นแค่สีสันบันเทิงนะคะบ่ได้ซื้อหลายนะคะ แต่ว่าเลขความฝันเพิ่นกับเลขสูตรตรงกันนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นคนฝันค่อนข้างจะแม่นนะคะ เพิ่นฝันว่ามีคนมาบอกว่าเลขออก แปดศูนย์นะคะอานนทิยาจะทำจะทวนอีกรอบนึงนะคะคำความเข้าใจกับแม่ระยองนะคะ แม่ระยองนี่ เพิ่นให้ตำลาวนะคะตำลาวงวดวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกเก้า นะคะ เขามาสองงวดซ้อนงวดล่าสุดเขาบนเขาล่างข้างบน แปดห้าข้างล่างเก้าหกตรงๆนะคะสำหรับวันนี้เราก็มาลุ้นนำกันว่าจะมาหรือจะใกล้เคียงนะคะตำลาวของแม่ระยองงวดวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกเก้า เพิ่นให้วิ่ง สาม กับ แปด นะคะ สามารถวิ่งได้บนล่างจับคู่ให้ สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามเจ็ด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ด นะคะ สามหลักสามนี่จะเน้นสามสองกับสามเจ็ดหลักแปดนี่จะเน้นแปดศูนย์กับแปดเจ็ดสำหรับเลขความฝันแม่แล้วฝันฝันว่าเลขออกแปดศูนย์นะคะ แต่ว่าจำบ่ได้ว่าออกบนหรือล่างนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเน้นเลขลาวเพิ่นก็จะซื้อเลขลาวก่อนแปดศูนย์ถ้ายังบ่ออกเพิ่นจะตามไทยนะคะ ถ้าเพิ่นฝันว่ามันออกมันจะออกนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่ระยองนะคะ